ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะ คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ของมงคลคือของที่มีพลังงานดีๆ ดูแล้วมีความสุข หรือมีการทำพิธีเสริมสิริมงคลมาแล้ว ของมงคลอะไรบ้างที่ควรมีไว้ในบ้าน วันนี้เรามาดูเก้าของมงคลประจำบ้าน เสริมดวงรวย ช่วยให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หนึ่ง ตู้ปลา น้ำเป็นสัญลักษณ์ของเงินตราตามหลักฮวงจุ้ยของแต่งบ้านที่โดดเด่นและจำเป็นอย่างยิ่งก็คือตู้ปลาหรือบ่อเลี้ยงปลา ซึ่งเป็นทั้งสิ่งของมงคลและยังคงเป็นของที่ประดับบ้านเรือนให้สวยงามและสร้างบรรยากาศสดชื่นเป็นอย่างดี ควรเลือกปลาที่มีสีสันสวยงาม ปลาที่นิยมเลี้ยงคือปลาเงินปลาทอง ปลาคาร์ฟ จำนวนที่เลี้ยงควรมีปริมาณ หนึ่ง หก แปด หรือ เก้า ตัว จะเป็นจำนวนที่เป็นสิริมงคลมากที่สุด ส่วนจำนวน สอง ห้า เจ็ด หรือ สิบ ถือว่าไม่ดีนัก ถ้า สามถึงสี่ ถือว่าปานกลาง สอง ภาพน้ำตก ภาพน้ำตกที่มีฟองน้ำสีขาว ดูสวยงามเย็นตา ท่ามกลางธรรมชาติเขียวชอุ่ม ถือว่าเป็นภาพที่เรียกความสุขความเจริญ เข้ามาสู่บ้านได้ดี แต่ควรพิจารณาด้วยว่ากระแสของทางน้ำนั้นไหลเข้าสู่ตัวบ้าน หรือไหลหลั่งออกไปนอกบ้าน น้ำไหลเข้าบ้าน หมายถึงเงินทองไหลมาเทมา ภาพวิวทิวทัศน์ของทะเล แม่น้ำ และน้ำตก ควรตกแต่งผนังในห้องรับแขก ห้องทำงาน และห้องครัว ซึ่งห้องที่นำโชคที่สุดคือห้องรับแขก สาม หมู หมูเป็นสัญลักษณ์ของโชคและความอุดมสมบูรณ์ของแต่งบ้านที่เป็นรูปหมูล้วนแล้วแต่เป็นของมงคลที่สามารถนำมาแต่งบ้านได้ตามใจชอบทุกมุมและทุกห้องของบ้านช่วยเสริมดวงให้ครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์มีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยและมีแต่โชคลาภเสมออีกด้วยในบางท้องถิ่นเชื่อกันว่าหมูเป็นเครื่องหมายของการขยายครอบครัวบ้านที่ต้องการมีลูกหลานมากๆจึงนิยมนำข้าวของรูปหมูและลูกๆมาตกแต่งในห้องนอน สี่ เรือสำเภา เรือสำเภาถือว่าเป็นของแต่งบ้านที่ดีมากเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและการเดินทางตกแต่งบ้านด้วยรูปเรือสำเภาและบันดาลให้คุณมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศเสมอและมีเงินทองมั่งคั่งสมบูรณ์ควรตั้งเรือสำเภาไว้ในห้องรับแขกหันหัวเรือเข้าในบ้านเสมอและบนเรือควรประดับตกแต่งด้วยเงินตราของจีนเงินไทยเพชรพลอยเปรียบเหมือนเรือนำแก้วแหวนเงินทองมาให้เราไม่ควรตกแต่งด้วยเรือพายลำเล็กๆจะทำให้เหนื่อยยากกว่าจะสำเร็จ ห้า โมบายห่วงจุ้ย ระฆังลมหรือโมบายห่วงจุ้ยที่ห้อยแขวนไว้ตามจุดต่างๆเพื่อส่งเสียงดังกรุ้งกริ้งยามลมพัดนั้นถือว่าเป็นของแต่งบ้านที่จำเป็นอย่างยิ่งนอกจากจะสร้างบรรยากาศที่แสนดีให้แก่บ้านและมีรูปลักษณ์ที่น่ารักเก๋ไก๋แล้วยังสร้างพลังที่ดีแก่บ้านอีกด้วย บ้านที่เงียบมากๆถือว่าไม่ดีนักคนในบ้านจะอับเฉามีพลังหยินมากระวังเรื่องการเจ็บป่วยและเงินทองหายากในทางตรงกันข้ามโมบายห่วงจุ้ยจะช่วยสลายพลังร้ายๆออกไปและดึงดูดพลังที่ดีเข้าบ้านระฆังลมหรือโมบายห่วงจุ้ยที่ดีควรเป็นท่อโลหะจำนวนหกท่อที่หมายถึงพลังแห่งความรักและเงินตราโมบายห่วงจุ้ยที่ดังกังวานจะได้ผลดีกว่าเสียงแหลมๆที่อาจรบกวนการนอนได้ หก กบสามขา กบสามขาเป็นของแต่งบ้านที่เสริมห่วงจุ้ยได้เป็นอย่างดีกบสามขาจะมีเหรียญกระสาบร้อยพันอยู่ที่ขาและคาบเหรียญไว้ในปากซึ่งเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งต่อความมั่งคั่งร่ำรวยของครอบครัวเพราะเชื่อกันว่ากบสามขาจะดักจับเงินทองเข้าสู่บ้านควรตั้งกบสามขาไว้บนพื้นในจุดที่หันออกไปสู่ประตูหน้าบ้านหรือหน้าร้านและจะต้องหมั่นปัดฝุ่นดูแลความสะอาดของกบอย่างสม่ำเสมอด้วย เจ็ด ใบไม้ ต้นไม้ ของตกแต่งบ้านในรูปใบไม้ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ประดับติดผนัง หรือตั้งวางโชว์ได้ ล้วนแล้วแต่มีความหมายดี และเป็นมงคลในทางโชคดีทั้งสิ้น เสริมดวงให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้าตามที่วาดหวัง แต่ถ้าเป็นรูปภาพต้องเลือกสรรด้วยว่ารูปนั้นดูสดชื่นงดงามดี หรือว่าแห้งเฉา เพราะใบไม้ที่เหี่ยวแห้งบ่งบอกถึงความหมายอันไม่เป็นมงคลเท่าใดนัก แปด ปีเสีย ปีเสียเป็นวัตถุมงคลเรียกทรัพย์ ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ปีเสียคือสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของจีนมาแต่โบราณ โดยเชื่อว่าคือเทพลกกวางสวรรค์ มีหนึ่งเขา และส่วนหน้า หัว และขาคล้ายสิงห์ มีปีกคล้ายนก ส่วนหลังคล้ายปลา และมีหางเป็นแมว มีปีก แต่ไม่มีทวาร ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยป้องกันและปัดเป่าพูดผีปีศาจ ขับไล่สิ่งไม่ดีต่างๆ ควรวางไว้ที่ห้องรับแขก หรือจุดสำคัญของบ้าน หันหน้าออกประตู เก้า สุนัข สุนัขหมายถึงความซื่อสัตย์ การนำรูปปั้นสุนัขมาแต่งบ้าน นอกจากจะให้ความน่ารัก และสร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาแล้ว สุนัขยังมีความหมายทางมงคลอีกด้วย แต่ทั้งนี้ต้องพิจารณาดูลักษณะรูปของสุนัขด้วย สุนัขที่ดูน่ารักน่าเอ็นดู ก็จะก่อให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย แก่ครอบครัวของคุณ รูปสุนัขที่ดูดุดันน่ากลัว ก็จะให้ผลทางร้าย ก่อให้เกิดอุปสรรค รูปสุนัขผอมโซมอมแมม ก็จะก่อให้เกิดความล้มเหลวในธุรกิจ รูปสุนัขป่าหรือจิ้งจอก จะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใครสะสมครบแล้ว เก้าอย่างบ้าง ถึงแม้เราจะมีไม่ครบ มีบ้างก็ยังดี ขอให้พลังของมงคล เสริมดวงให้ทุกท่าน มั่งคั่ง ร่ำรวย มีความสุข สุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ